โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมพามาขับหัวลากนะพอดีมี เอฟ ซี ขอมาหลายวันแล้วนะครับอยากดูหัวลากบ้างนะฮะวันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมมาลากหางพื้นเรียบนะครับผมนี่เลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปวิ่งงานกันนะครับผมเป็นงานขนถังเหล็กนะนะครับนี่วันนี้ก็มากับหางพื้นเรียบนะฮะนี่เลยครับผมหางพื้นเรียบแล้วก็อ่าคันนี้จะเป็นรถเสียเกมนะนะครับหางพื้นเรียบของเสียเกมก็จะเป็นหางพนัสนะฮะส่วนของเรานี่ก็จะเป็นหางอ่าของเมกานะครับผมนำเข้าจากเมกานี่เห็นไหมมันก็จะบางๆกว่านะนะครับผมนี่นะฮะก็จะแตกต่างกันนะวันนี้เสียเกมมากับอ่าวิกเตอร์นะนะครับนี่เลยสิบสองล้อเลยนะวันนี้ของเราก็จะเป็นหัวลากแต่งหน่อยนะฮะนี่เลย <laughs> แต่งนิดหน่อยนะครับผมนิดหน่อยตรงไหนนี่ครับโอ้โหแต่งทั้งคันนะฮะนี่ดูไฟครับผมโอ้โหรถไฟนอกรางนี่แหละนะครับรถไฟนอกรางของแท้นะนี่ครับมีลำโพงน้อยด้านหน้าด้วยนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นไฟมากับฟิล์มสีฟ้าด้วยนะนี่ครับโอ้แต่งหล่อๆนะรถเราโอ้โหนี่จะให้ผมขับเดิมๆนะโอ้ผมไม่ขับนะเนี่ยนี่ครับโอเควันนี้เดี๋ยวจะพาไปส่งที่โรงงานแล้วกันนะนะครับเดี๋ยวขนถังเหล็กไปส่งที่โรงงานนะครับอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมก็วันนี้มากับแมปใหม่ด้วยนะฮะนี่เลยนะครับผมโอเคใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม
ไปครับพี่
ไปครับผมพร้อมพร้อมพร้อม
นำก่อนเลยครับนำเลยนำเลย
นี่ครับไปทางไหนดิ <laughs>
ไม่รู้
โอ้หล่อจัดเลยนะครับผมนี่เลย
รอพี่ไปก่อนเนี่ย
หางคือเรียบเรานะฮะ
เราขับ วิกเตอร์นะทุกคนนะ
บังฝุ่นไม่ค่อยเข้ากับอันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนบังฝุ่นใหม่ละ
ไม่ใช้หางไปเรียบอะไรอะพี่
ของอันนี้ของอเมริกาของพี่นำเข้าจากอเมริกานี่
ไม่เคยเห็นมาก่อน ของอเมริกาพี่
นำเข้ามานะครับ
มันขนาดนั้นเลยตีไอ
ใช่ครับนำเข้าครับช่วงนี้
เออ อะไรเนี่ย
มีแต่รถนำเข้า
รถผมติดอะไรเนี่ย ใช่ไหมรถผมติด
อะไร มันมันโดดหรือมันยังไงโอ้เลี้ยวเลี้ยวไม่พ้นอ่ะโอ้ดูดีดูดีโอ้โห
รอผมสักครู่ ท้องท้อง ไม่ไม่ใช่พี่ไอ้ท้องของตัวลูกมันติดพี่แล้วรถผมมัน
นั่นแล้วเกมขับไม่ไม่เซียนเลย
ตัวลูกบั๊กครับผม
เกมเกมขับไม่เซียนไงโหเกมไม่รู้แบบเอ่อวงของมันอ่ะวงเลี้ยวของมันอ่ะ
ครับครับ ลูกไอ้ท้องท้องตัวลูกมันติดนะพี่มันไม่เกี่ยวกับผมเลย
ของพี่นี่ยกเพลาได้ด้วยนะ
ไปครับ
หางตัวนี้ โคตรดีอ่ะ
พี่ไม้เขาเล่นหางนอกนะเราเล่นหางในครับผมหางในประเทศเรานี่แหละ
<laughs> หางนอกกับหางในมันเป็นยังไงวะ จะรู้อ่ะ โอ้ยพ่อใหญ่ดิโอ้โหเดินใส่รถเลยว่ะ
อ่า
เหยียบขี้แตกไปดิ
เขาไม่กลัวพี่เขาไม่กลัว
เฮ้ยใครเปิดไฟใส่มา สงสัยยังมีเรื่องแล้วนี่
ไม่รู้พี่
ใช่ไหมนี่
ไม่เมื่อกี้แดดมันแยงแดดแดดแยงตาเฉยพี่ผมเลยเปิดแข่งกับแดดไปเลยไงพี่
อะไร เดี๋ยวซ้ายครับผมเดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวเรามารับงานก่อนนะครับผมมารับงาน นี่ครับทางแคบนิดหน่อยนะ
โอเคครับ
แต่ว่ารถน่าจะเข้าได้อยู่
ล้อผมก็ฟรีเป็นว่าเล่นเลยอะตอนเนี้ย
โอ้ได้ฟรีเหรอ
ไม่ล้อมันดีพี่
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ดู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 
พี่ไม้ก็
โอ้โหคนเดินไม่หลบรถอ่ะดูดิ
อันตรายนะโอ้โหแดงวุดไปแล้ว
แต่เราเราก็เหยียบไปเลยครับผม รุ่นนี้
อย่าไปกลัวพี่อย่าไปหยอง
รุ่นนี้ไม่มีตีวง โอ้โหรถหล่อจนหมาเห่าอ่ะ
อย่าไปหยองครับผม ใช่เหรอพี่
เออเสียงหมาเห่าเนี่ยได้ยินไหมนี่
<laughs> ได้ยินพี่ไม่รถหล่อจนหมาเห่ามันมีแบบนี้เลยเหรอ
มันมีดิเนี่ย
<laughs>
เนี่ยรถหล่อจนหมาเห่านะครับผม
โอ้มีแต่หมา มลภาวมลพิษทางเสียงอะพี่พี่รู้ไหม
ไม่มันเห่ามันเห่าเฉพาะบ้านมัน นี่เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
อ๋อถอย
นี่ถอยถอยมารับงานฮะ
ขึ้นอะไรเนี่ยพี่ มันคืออะไรอ่ะ
มันคือถังเหล็กอะถังแบบรีไซเคิลหรือถังแบบอะไรสักอย่างแหละถังเก่าอะ
โอเคครับผม ขออนุญาตเดินหน้านะครับ ง่วง
มาถึงก่อนก็ขึ้นก่อนแล้วนี่
ง่วงเสย
เดี๋ยวใช้มือใช้มือยกละกันนะ นี่ครับ
จริงๆมันต้องโฟกลีฟนะพี่โอพี่ไม่เหมือนพี่ไม่สมจริงเลย
<laughs> โฟล์คลิฟต์ขับยากอ่ะขับไม่เป็น ขับยากมากเลยในแบบเนี้ยโฟล์คลิฟต์นี่ วางได้สองอันพอดีนะครับก็
เอ๊ะ
เดี๋ยวจัดเลย รัดเชือกไปด้วยนะครับผมเป็นเชือกรัด นี่ครับ
วายนี่พี่มันบอกอยู่ว่า อะไรเนี่ย โฟโต้อะไรเนี่ยมันเป็นที่ใส่อะไรนี่
หืม มันไม่รู้อ่ะมันเป็นคล้ายๆแบบถังเหล็กเก่าๆอ่ะ ถังอะไรไม่รู้อ่ะเขาก็จ้างพี่มารับงานแล้วพี่ก็ มาเลยแล้วนี่
เราต้องใส่แนวแบบนี้นะทุกคนนะ
โห นี่นะฮะ นี่ครับ ก็เรียงตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ก็อย่าว่ากันนะครับ
ใช่
นี่ฮะ
ใช่ครับพูดพี่ไม้พูดถูกต้อง
ถูกเสมอครับผม ผิดไม่ได้นะฮะ
ถ้าเธอสอน แต่ที่เนี่ยคือน้อยเกมช่องน้อยเกมต้องการยอดวิวจำนวนมากครับผม
นี่ก็ต้องการยอดวิวจำนวนมากครับผมสีปกโอ้ปกไว้แต่งอ่ะ โอ้
แต่งพี่โอ้โหแต่งนะโอ้ผมอะ แต่คนดูมันบอกมีเต้
แต่งอะไร
อ๋ออ๋อปิงอะไรเนี่ยตึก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 อีกแล้วเบื่อมากเลยถ้าเดินแบบกระตุกแบบนี้
ยกยกของมันจะไม่มันจะอันนี้มันจะแบบยังไงอะต้องยกห่างๆตัวนิดนึงอะ
ไม่ใช่พี่ผมเมื่อกี้ผมเดินลงไปเฉยๆแหละตัวผมโล่งๆเลย
มันจะใส่ได้กี่อันวะเนี่ย
ผมไม่รู้อะแต่ที่แน่คือผมเวียนหัวมากเลยเอ้า
เวียนหัว
ตัว ใช่พี่ผมเบื่อมากเลย
<laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ตายตายไม่ผ่านนะเนี่ยแบบนี้ ว่าผ่านดิว่าผ่านดิ
เขาเรียกว่าตาผมมันแพ้ระบบอะไรสักอย่างแหละที่เขาเป็นกันอะจริงๆอาการนี้จะพบได้ในเฉพาะคนแก่นะพี่
ใช่
แต่ผมเป็นตั้งแต่เด็กละ
เสียเกมเขาเขาแก่แล้วไง นะฮะ
ไม่ไม่มันเป็นอาการอ่ะอาการเนี้ยมันจริงๆมันมันพบได้ ของมันควรพบที่คนแก่พี่แต่ผมอะเป็นตั้งแต่เด็กแล้วเมื่อก่อนนี้เล่น Minecraft ไม่ได้เลย
<laughs>
จะอ้วกอย่างเดียวเลยผมอะเมื่อก่อนอะ นี่คือยังมีแว่นช่วยนะเนี่ยถ้าไม่มีแว่นนี่ผมตายเนี่ย เวียนหัว
อุ้ยพี่ต้องถอยรถแล้วอ่ะอยู่ห่างรถเยอะเกินเดี๋ยวถอยก่อน เพิ่งขึ้นได้ห้าอันเองเนี่ย พอกันป่ะนี่
น่าจะพออยู่พี่
ถอยรถถอยรถถอยรถเดี๋ยวขึ้นงานก่อนนะเดี๋ยวพาไปส่งนะครับ นี่ฮะ ไปเพิ่งได้ห้าอันอ่ะสิบอันไม่น่าเต็มรถนะดูโซนแล้วนี่ แต่ว่ามันอันใหญ่อยู่ น้ำหนักเบาครับเป็น
โซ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 
ถังเปล่า นะฮะถังเปล่าน้ำหนักเบา
เอ้าปิงอะไร ปิงอะไรเนี่ยพี่พี่ดูผมเลยตึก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 กันนี่อะไรก็ไม่รู้ เอ้าอะไรนี่
<laughs>
ตัวผมมันเดินแบบตึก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 อะพี่ เป็นที่อะไรเนี่ย เกมเฮียนี่
โอ้โห ล่าล่าสุดด่าเกมอะ
แน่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 เป็นไร เป็นไรหรือพี่
ของจะพอกันไหมนี่เกมอุ้ยทำไมเกมขึ้นไวอะ ดูดูดูคนเวียนหัวเขาบอกขึ้นไวกว่าเราอีกนะฮะ
นี่แหละพี่ผมอยากทำให้มันเสร็จๆไงพี่พี่รู้ไหม
<laughs>
ผมจะหลับตาเป็นช่วงๆเอานี่พี่ บางบางทีผมไม่ดูด้วยซ้ำนี่
โอ้มันไม่พอนะเนี่ยเกม มันไม่ได้ถึงครึ่งรถเลยเนี่ย
เป็นไรพี่เรา เราไปแค่นี้ก็ได้พี่โอ้โห
น้อยเกินโอ้มันก็แบบไม่คุ้มค่าเที่ยวเลยนี่ น้อยเกินนะทุกคนน้อยเกินน้อยจัดน้อยมาก
นี่ เฮ้ยเฮ้ย ตายตายทุกคน อันนี้ก็ยากเอาเรื่องนะทุกคนนะเอาเอาเอาก็ปล่อยแล้วเฮ้ย อะไรเนี่ย อยู่ดีก็ติดมือมาเฉยเลย
โอ้ไม่ไหวแล้วแบบนี้
ตายตายแบบนี้ เวียนหัวนะนี่ ก็ไม่เอาเพิ่มละ
บ่ไหวเลยบ่ไหวเลย <coughs> ของพี่ได้จะใส่ให้เต็มอ่ะ นี่ครับผม จัดให้หน่อยนะ เพื่อคุณดูเพื่อคุณดู เออนี่คุณดูสาวขอมาเนี่ยขอมาตั้งหลายวันนี่ เพิ่งเพิ่งได้
ถ้าไม่ได้หมื่นวิวนะคนดูถ้าถ้าคลิปนี้ไม่ถึงหมื่นวิวนะ
โอ้เอาแล้ว
อุตส่าห์ลงทุนขนาดนี้แล้วนะ
ลงทุนด้วยเป็นไง เฮ้ยอันนี้ทำไมมันติดซอกนี่
เวียนหัว
มันมายังไงวะ
เวียนหัวนะนี่โอ้เวียนหัว เออผมนวดตาตัวเองอยู่นี่
โอ้ไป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 แค่นั้นแหละนี่
นี่ผม อันสุดท้ายแล้วพี่ผมอะ
ไปแค่นั้นแหละ เอาไว้พี่นี่
อ๋อติดติด
ติดพี่นี่แหละนี่ยกตัดหน้ากันอยู่นี่
ติดติดติด เออ เฮ้ย
โอ้อะไรวะของพี่ยังไม่ได้ถึงครึ่งรถเลยแต่ทำไมคันนี้มันเต็มเร็วจังนี่ เรียงลายไหนวะ ลายเดียวกันนี่
แล้วเดียวกันพี่ เสร็จแล้วผมเอาแค่นี้แหละผมไม่ไหวผมเวียนหัวแล้วทุกคน
โอ้อีกสองอัน ไปก่อนไปก่อนก็ได้นะ
เข้าใจหน่อย ไม่รู้ทางพี่ใจเย็นสิโอ้โห
ไปไปไม่ถูกนานว่าแล้ว เดี๋ยวไปยกมาอีกอันหนึ่งก่อน โอ้ใส่ไปเต็มรถเลย รถพี่นี่แหละ
เออเวียนหัว
เออ ใส่ไม่เต็มรถเลยว่ะ เอ้าทำไมมัน โอ้
ผมรอนะผมรอพี่ไอ้
ได้ได้ครับผม โอ้พื้นที่เหลืออีกตั้งสี่อันอะ ไปแค่นี้แหละอะ พอแล้ว
เอ้าพี่ก็รีบเกินสิบเอ็ดนาทีอยู่เลยพี่
นี่นะครับผม แต่ว่าอีก โอ้อีกนิดเดียวมันก็เต็มท้ายแล้วนะ สักหน่อยวะ แถมแถม หนึ่ง สองสาม สี่อันนี่พอ อยู่ไหนไม่รู้อะ ทางนู้นวอร์มวอร์มเครื่องรอแล้วอะทางนู้นอะ
ไปครับ
อือหือ วอร์มเครื่องรอแล้ว
เจอเจอ เจอสองแต่รอแล้ว
อ๋อรอรอไปก่อนนะครับผม โอ้แสดงว่าพี่ขึ้นช้าดิ เอ้าล่วง
รอพี่
เอ้ยพี่พี่โหลดช้ากว่าเกมนะเนี่ย
ผมไวจัดอะผม โยนขึ้นเอานะพี่ผมโยนขึ้นแล้วค่อยมาจัดเอาทีหลัง
เหรอ
ใช่
เอ้ยอีกอีกสองอันด้วยของพี่เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งก่อน เถิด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 
รอป๋าอยู่นะครับ
นะครับผม รอไปก่อนเลยครับตอนนี้เหลืออันนึงนะเอาออกมาไม่ได้ติดอยู่ซอกกำแพงอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าใครเอาไปยัดไว้
อ่าได้แล้วพี่สวย
โอ้โหยังสวยอ่ะดูดิ เกม เอเคอ่ะยังสวยอ่ะ
<laughs>
เนี่ยมือเรียงระดับโปรอ่ะ คิดเอา โอ้เนี่ย ไปครับผมนี่พร้อมไปส่งให้ลูกค้าสวยๆเลยนี่เห็นไหมนี่ คุณภาพนะครับ
ใช่ผมก็รออยู่ นำก่อนเลยครับนำก่อนเลย
ไปดีกว่านะฮะ งานนี้มีเหยียบหญ้านิดหน่อย อืม น่าจะเปิดรอยล้อได้แหละ
มาครับ
โอ้เป็นไงนี่หมาเห่าหมาเห่านี่เป็นไงนี่รถหล่อจนหมาเห่า
เปิดรอยรอ
แต่ว่าทางทางมาขึ้นงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มาเห่ามาเห่ามาเห่า มาเห่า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  โอ้รถผมมันท้องรถอยู่ในหางพื้นเรียบนี่มันเป็นอะไรที่มันติดจังวะ
อะไรมันติดอะไรเนี่ย
ไม่รู้พี่มันโดนดูโดนดึงกระชากไหนเห็นไหมขึ้นอีก้แล้วนี่
โอ เออมันก็ขับออกมาดีนะนี่ แต่ดีหน่อยหางพี่มันไม่ค่อยมีปัญหาหางพื้นเรียบแต่ว่ามันพ่วงตู้ไม่ได้ไง
นะครับ
ไปแล้วครับผมนี่ฮะ โอ้พ่อใหญ่นี่ข้ามถนนไปดูรถอีกแล้ว
อ้าวติดนั่นน่ะ เขาไม่สนใจนะเขาไม่สนโลกอ่ะ
มาครับเดี๋ยว
เขาน่าจะฟังเพลงนี้อะพี่
ฮะ
กูไม่สนโลกและโลกไม่ต้องมาสนกูอะพี่
นี่อยู่มี พี่ว่าน่าจะมีแต่เกมนะนี่
เพลงของแรปเปอร์ไทยอะพี่
<laughs> มามาตรงมานี่
นะครับเอ้สิบสองล้อ
ไปทางไหนแล้วบ้าเนี่ย
อ่า
อ่าฮะอะไร
เมื่อกี้อยู่ดีก็อยู่ดีก็ปิงครับผม
อะไร ไม่พี่กดดูแผนที่ไง อี เอส ซี
ผมรอพี่อยู่
ชื่อ ต้องเลี้ยวทางซ้ายนะนี่
อ้าวเรียบร้อยท้องตัวลูกผมติดไง
เอาเรียบร้อยขึ้นไม่ไหว
พี่พาผมชะลอแล้วท้องรถติดเลย
<laughs> เรียบร้อย
พี่ก็รู้อยู่ว่าท้องรถผมมันยิ่งต่ำๆอยู่
ทำไมชีวิตมันไม่ค่อยราบรื่นอะไรขนาดนี้
<laughs> ใช่ครับผมถูกต้องพี่พูดถูก
ไม่เกมนั่นแหละ <laughs> เอ้าใครมาทำอะไรไว้ตรงนี้นี่
เอ้า
โอ้ต้องวิ่งอ้อมนะนี่ต้องวิ่งอ้อมถนน
แล้วท้องรถผมก็ยิ่งติดง่ายๆอยู่ด้วย
เออติดอะ
เออ
พ้นไหมพ้นอยู่นะ
พ้นอยู่พ้นอยู่
ปลายทางโรงงานครับผม
โอ้โหโอ้เนี่ยเอ้า
อะไร
อะไรเนี่ยพี่
อะไร
อยู่ดีรถผมก็พลิกคว่ำเฉยเลย เฮ้ย อะไรเนี่ยผีหลอก
<laughs> ไอชีวิตจะราบรื่นสักวันก็ไม่มีนะ
ไม่ผีหลอกอะไรเนี่ยขับมาดีๆอยู่ดีก็พลิกคว่ำไปเลย
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้วเอาชนอีกแล้ว มีอะไรที่ราบรื่นบ้างนี่ชีวิตนี้
ไม่มีเลยพี่
<laughs>
คนดูก็ไม่มี
รั่วจัดเอ้า เฮ้ยแซงพ้นไหมนี่ รถสวนมาพอดี
พี่ไปพ้นแล้วผมยังไม่พ้นนะดิ
บางฝุ่นใหม่ต้องเข้าแล้วนี่
ผมต้องชะลอดิ
ถึงหรือยังเนาะ
ไม่พี่รอผมก่อนพี่
หืม
ผมแซงไม่ได้รถมา
ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าเลย
โอเคครับผม ผมมาละ
พ้นไหมวะ โอ้ยพ้นพอดี เฮ้ยเขาเขาไม่เปิดประตูให้เราอ่ะเกม
ดูผมนี่ ลงเปิดประตูเองพี่โอ
อ๋อต้องลงต้องลงมาเปิดเอง
รอแล้วผม
นี่ครับผม
ท้องติดอีกแล้ว เพราะรุ่นผมมันชอบติดจริงๆนะพี่
นี่ครับโรงงานนะฮะเป็นโรงงานสินค้านะฮะทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยดากเท่านี้ นี่ถอยดากเข้าเลย เดี๋ยวจอดจอดข้างกันก็ได้เกม
ถอยครับถอย
นี่พี่ว่าพี่จอดตรงอยู่นะ
ผมจอดข้างสแกนเนียนี่แหละ
โอ้ของเกมหางมันสั้นกว่านี่หว่าของพี่แม่งหางยาวว่าอยู่ทำไมเกมมันเต็มเร็วจัง
อ่า เฮ้ยผมไปจอดข้างพี่ดีกว่าล่องข้างพี่
ใช่พี่ก็เว้นช่องให้เกมจอดนี่แหละแต่ว่าเกมก็ไม่รู้ว่าไปจอดตรงไหนเหมือนกันเนี่ย
อ่ะ <laughs>
พี่ก็ไม่เข้าใจ
นี่ผมจอดอยู่ข้างสแกนเนียฝั่งนี้
เออแล้วจะไปแหย่อะไรนะเสาเบ้อเริ่มเทิ่มอยู่ตรงนั้นนะ นี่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 ถอยมาจอดข้างๆพี่นี่แทรกกลางเลยนี่ นี่ดูครับดูนี่เป็นไง
สเต็ปรถผม
ชน ชนไหมไม่ชน
ไม่ชน
ดูรถตั้งหลายล้อนี่ <laughs> เบี้ยว
ไม่เป็นไรครับผมนี่ เขามันต้องเฉียงเข้าพี่
โอเค เดี๋ยวไว้รออ่าถอยลงสินค้านะครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าไว้ไว้เจอกันใหม่คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ